นี่คือที่ตั้งของผางามรีสอร์ทครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในระดับโลกในอดีตของอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีบรรยากาศช่วงเช้าก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นโอ้ปกคลุมด้วยไอหมอกนะครับรีสอร์ทแห่งนี้เป็นรีสอร์ทแห่งแรกๆที่ถูกดำเนินคดีฐานบุกรุกอุทยานแห่งชาติทับลานในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก่อนที่ศาลจะพิพากษาถึงที่สุดให้รื้อถอนปัจจุบันได้รับการฟื้นฟูเป็นผืนป่าแล้วก็เป็นที่ตั้งของหน่วยพิทักษ์อุทยานด้วย ไม่ห่างจากจุดนี้คือที่ตั้งของหน่วยจัดการต้นน้ำคลองยางก็เคยเป็นรีสอร์ทที่ถูกรื้อถอนในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เช่นกันจากแหล่งท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยอาคารตอนนี้กลายเป็นผืนป่าอุดมสมบูรณ์ไปแล้วนะครับ จากฝั่งอำเภอนาดีมาที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ที่อิมพูฮิลรีสอร์ทยังไม่ถูกรื้อถอนนะครับแม้ว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วเนื่องจากต้องใช้งบประมาณสูงบริเวณนี้มีรีสอร์ทที่ถูกดำเนินคดีบุกรุกอุทยานจำนวนมากโดยที่ชาวบ้านอ้างว่าก็อยู่อาศัยมาก่อนประกาศเขตอุทยานเช่นเดียวกับ แปดสิบแปด กามองเต้รีสอร์ทที่ถูกใช้เป็นสถานที่สัมมนาของพรรคพลังประชารัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คดีนี้อัยการสั่งไม่ฟ้องนะครับปัจจุบันมีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างอาคารที่พักเพิ่มหลายหลังทั้งที่อ้างว่าอยู่ในเขตสปก.ครับ
ตรงนี้เขาจะปลูกมะม่วง เขาจะปลูกข้าวโพดปลูกมะม่วง พอพอส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ย เขาเขาจะเอาต้นมะม่วงออกแล้วไอ้ที่ปลูกข้าวโพด ของเขาน่ะเขาเขาก็จะไม่ปลูกแล้วเขาจะมีต้นมะม่วงของเขาเขาจะเป็นรายแรกที่ตรงแปดๆเนี่ยเขาจะปลูกมะม่วงก่อนพอป้ารู้ป้า รู้ตรงนั้นสัมผัส เขาก็เลย หันมาทำตรงนี้เหมือนกัน
อืมพอส่งเสริมการท่องเที่ยวก็เลยทำ
ค่ะใช่ค่ะ
บ้านพักรีสอร์ทด้วย
ค่ะ
แต่ว่าของเขามีสปก
ค่ะเขตของเขาจะเป็นเขตของสปก.ของตรงนั้น ของเขาค่อนข้างชัด
พื้นที่วังน้ำเขียวมีแปลงที่ดินที่บุกรุกอุทยานกว่า สี่พัน แปลงนะครับแต่ว่าถูกดำเนินคดีเพียง สามร้อย กว่าแปลงซึ่งส่วนใหญ่เป็นนายทุนนอกพื้นที่เข้ามาซื้อที่ดินทำรีสอร์ทเจ้าหน้าที่อุทยานก็พบว่าทั้งคดีที่อัยการสั่งฟ้องและสั่งไม่ฟ้องพบการออกเอกสารสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ให้ผู้ครอบครองเพื่อสู้คดีอ้างว่าไม่ใช่ที่ดินในเขตอุทยานครับ
ดังนั้นการมาออกสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งหรือเอกสารอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับสปกในพื้นที่ที่สีเขียวลงมาเนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดด้วยกฎหมายนะครับ ก็มีกระบวนการหลายอย่างแล้วจนมีบางรายนะฮะ มีบางราย ที่มีการเอาเอกสารนี้แล้วยังไม่พอมีเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะเจ้าหน้าที่สปกไปให้การกับ อัยการ มีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องลงมา ว่า ซึ่งเข้าใจได้ว่าเชื่อได้ว่าเป็นพื้นที่ของสปกจึงถือว่า คนที่มายึดถือครอบครองไม่มีไม่มีความผิดตามพรบของอุทยานแห่งชาติถึงขั้นนั้นเลยนะครับ
การบุกรุกอุทยานแห่งชาติทับลานเพื่อสร้างรีสอร์ทสะท้อนปัญหาที่ดินที่มีความซับซ้อนนะครับและตอนนี้ก็ยังต้องรอความชัดเจนในการพิจารณาเพิกถอนเขตอุทยานแห่งชาติทับลานเพื่อแก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนระหว่างอุทยานกับเขตสปก.และที่อยู่อาศัยที่ทำกินของชาวบ้านขณะที่กระบวนการยุติธรรมและการเอาผิดผู้ที่บุกรุกอุทยานก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อไปครับ